ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีปี 2568 นะครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 22 แล้วนะครับสำหรับการขายเครื่องเสียงมือสองนะครับ วันนี้จะมีสินค้าอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ราคาเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผม ที่มีเข้ามาใหม่ก็จะมีลำโพงซับวูเฟอร์นะครับของ JBL นะครับขนาด 10 นิ้วนะครับ ตัว ES นะครับผม แล้วก็ลำโพงนะครับ bookshelf นะครับของ Monitor นะครับ เป็นบอล2นะครับ สภาพใหม่นะครับ Integrated Amp ของ NAD นะครับ สภาพสวยนะครับ C326 BEE นะครับผม และ Power Amp ของ Crown นะครับ XLS 1500 นะครับ ไม่ใช่ 1,500 บาทนะครับ XLS 1500 นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็เป็น AVR Onkyo นะครับ EXNR 414 นะครับลำโพง Bose นะครับ 121 นะครับ นี่นะครับ มาหนึ่งคู่และ Canton นะครับ bookshelf ของ Canton มาอีกหนึ่งคู่นะครับ ส่วนราคาแล้วก็สภาพเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับ มาชม Integrated Amp NAD กันก่อนนะครับ นี่นะครับก็เป็น NAD นะครับ C326 BEE นะครับ สภาพสวยใช้งานเดิมๆนะครับ มาพร้อมกับรีโมทแท้นะครับ แทนนะครับผมเป็นรีโมทรุ่นใหญ่นะครับ ใช้งาน volume ได้นะครับ selector ได้นะครับ เป็นรีโมทแท้นะครับ ตัวนี้ก็ให้มาปรับเบสแหลม balance ได้นะครับ นี่นะครับ input ต่างๆนะครับผม ตัวเครื่องสภาพสวยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ เหมือนของใหม่เลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังให้ลำโพงมาหนึ่งคู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังนะครับ
มาชมด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลั๊กทองนะครับขั้วต่อเป็นชุบทอง 24K ทั้งหมดนะครับ ให้ลำโพงมา 1 คู่นะครับเนี่ยครับภาค input ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ทำเป็น pre ได้ทำเป็น power ได้นะครับ มี pre out main in ให้นะครับ ที่สำคัญเลยต่อ subwoofer ได้ถึง 2 ตัวนะครับ sub 1 sub 2นะครับนี่ครับเพิ่มเสียงเบสได้นะครับ นุ่มๆนะครับ ตัวนี้มาพร้อมรีโมทแทนแท้ให้นะครับ แล้วก็สาย AC ขายอยู่ 11,900 บาทนะครับ สภาพเหมือนใหม่นะครับผม
มาชม power amp ของ Cloud กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Cloud XLS 1500 นะครับ เป็น power amp 2 channel นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หน้าจอเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ปรับเซตค่าต่างๆได้นะครับ แยก volume ซ้ายขวานะครับ ปรับเซตเป็น bridge mono ได้นะครับกำลังขับอยู่ ข้างละ 300 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับ เอามาเล่นในบ้านได้นะครับ เป็น class B แรงๆอีกตัวหนึ่งนะครับ สามารถเล่นในบ้านได้นะครับกำลังขับกำลังดีครับ ข้างละ 300 นะครับ bridge เป็น mono ได้นะครับ ขับ sub ได้ครับ XLS 1500 นะครับ ต่อลำโพงได้ 1 คู่นะครับ แล้วก็ Input ต่างๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมดีกว่าครับ เดี๋ยวผม เอามาให้ชมนะครับ ด้านหลัง นี่ก็เป็นด้านหลังของเขานะครับลำโพงก็ ให้มาเป็นแบบ banana หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กแบบนี้อีกหนึ่งชุดนะครับ เป็นงาน PA ได้นะครับ นี่ก็ฟังในบ้านได้ จุดนี้ก็มีบอก bridge นะครับ นี่ครับต่อ bridge นะครับ คู่นี้นะครับ บวกลบนะครับ ตรงนี้ก็ต่อสเตอริโอนะครับ ซ้ายขวา ส่วนพัดลมเครื่องร้อนติดนะครับ พอเครื่องเย็นก็ดับทำงานปกตินะครับผม ส่วนชุด Input นะครับ ให้มาถึง 3 ชุดนะครับ มี RCA นะครับ แล้วก็ มีแบบ ปลั๊กแบบนี้แล้วก็แบบ phone นะครับนี่นะครับ 3 ชุดนะครับ Input ได้ครบเหมือนกันนะครับ ใช้งานไฟบ้านเรานะครับ ตัวนี้ขายอยู่ 5,900 บาทนะครับ มาชมลำโพงซับวูเฟอร์ขนาด 10 นิ้วกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น JBL นะครับ 10 นิ้ว 300 วัตต์นะครับ dynamic ถึง 500 วัตต์นะครับ ตัวนี้น้ำหนัก ตัวก็ 17 โลกว่านะครับ สภาพสวยเหมือนใหม่นะครับ วูฟเฟอร์ขนาด 10 นิ้วนะครับ เดิมๆนะครับ ต่อขนาด 10 นิ้วนะครับ พอร์ตยิงลงล่างนะครับ ใช้งานไฟบ้านเรานะครับตัวนี้ นะครับ JBL ES 150P/230 นะครับ ด้านหลังก็ปรับเซตได้ต่างๆนะครับ เป็น volume นะครับ เป็นปรับเฮิร์ต เป็น LFE เป็น normal นะครับ ปรับ phase ได้ 0 180 นะครับ มีไฟ standby อยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็ขายอยู่ 8,500 บาทนะครับ มาดูเทปคาสเซ็ตกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Pioneer นะครับ นี่นะ Pioneer CT2 นะครับ นี่นะครับไฟเข็มทำงานปกตินะครับ สภาพหน้าสวยนะครับ ด้านหลัง หลังเครื่องก็ มีร่องรอยบ้างนะครับ แต่หน้าเครื่องสวยนะครับ การทำงานนะครับ มี volume ซ้ายขวาเนี่ยนะครับ เข็มทำงานปกติ นะครับ มีเลเวลให้นะครับ ปรับได้ เข็มเด้งทำงานปกตินะครับ ตัวเลขเดิน นะครับ เดินปกตินะครับ ติดตำหนิอย่างเดียวนะครับ เวลา กอนะครับเนี่ยบางครั้งไม่ได้นะครับเนี่ยตอนนี้ได้นะครับ แต่ผมเล่นบางทีมันไม่กอนะครับ อันนี้คือตำหนิ ฝาครอบมียังใสอยู่นะครับนี่นะครับ ฝาครอบเครื่อง เปิดได้ เสียงดีครับ คมชัดใสนะครับ เทสเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ก็ขายอยู่ 2,300 บาทนะครับสำหรับเทปไพโอเนียนะครับ สภาพสวยติดปัญหาเรื่องกอบางครั้งไม่ไปนะครับ นี่ครับไม่ไปนะครับ ฝั่งนี้พอได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับปัญหาที่เจอนะครับผมเผื่อใครไปแก้ไขได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นใช้งานไฟบ้านเรานะครับ แปลงไฟมาแล้วนะครับ 2,300 บาทนะครับ ไปชมลำโพงกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลำโพงมอนิเตอร์นะครับบอล2นะครับ เป็นวูฟเฟอร์ขนาดใหญ่นะครับ 6.5 นิ้วนะครับ โดมทองนะครับ สภาพไม่มีตำหนินะครับ สวยกริบนะครับ นี่ก็ มียุงมาเกาะนิดนึงนะครับสงสัยจะชอบนะครับ ขนาดยุงยังชอบนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านหลัง ดูดอกก่อนนะครับ สภาพสวยไม่มีตำหนินะครับ หน้ากากครบนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ เป็นทองเหลืองสวยๆนะครับ เป็นใบวายนะครับ ต่อแยกได้ มอนิเตอร์ Audio Ball 2นะครับ สภาพสวยไร้ตำหนิ คู่นี้ขายอยู่ 8,900 บาทนะครับ ต่อไปก็เป็น Canton นะครับ Canton วูฟเฟอร์ขนาด 6 นิ้วนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยเหมือนกันนะครับตำหนิอย่างเดียวคือโลโก้หลุดหายนะครับผม สภาพสวยเสียงดี คู่นี้ขายอยู่ 3,900 บาทนะครับ นี่นะครับ Made in เยอรมนีนะครับ Canton 303 นะครับ 80 วัตต์นะครับ dynamic 80 วัตต์ ขับได้ 4-8 โอห์มนะครับ made in เยอรมัน ขายอยู่ 3,900 บาทนะครับ Canton นะครับ สภาพสวยนะครับ ไม่มีบวมนะครับ ต่อมาก็เป็น Bose 121 นะครับ สภาพสวยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เงาวับเลยนะครับ ตู้สวยนะครับ ไม่บวมนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบ banana ปลั๊กทองเหลืองนะครับโมเดล 121 นะครับ 6 โอห์มคู่นี้ขายอยู่ 5,900 บาทนะครับ เสาร์อาทิตย์เพื่อนๆก็มาดูมาชมมาลองฟังที่สนามหลวง2ได้นะครับเผื่อถูกใจตัวไหนก็ลองแวะมาดูนะครับ มีลำโพง sub Sony นะครับ แล้วก็ Onkyo ลำโพง center Onkyo ยามาฮ่านะครับ ส่วน Pioneer นะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับลำโพง sub Paradigm 12 นิ้วก็ 11,900 บาทนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ สนใจก็เข้ามาชมได้นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ ครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 099 นะครับ 485 2602 นะครับ หรือ add ไลน์นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ 099 485 2602 นะครับผม โทรมาสอบถามหรือขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ หรือจะแวะมาชมมาฟังที่ตลาดสนามหลวง2เสาร์อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่เช้าเลยครับถึงประมาณบ่าย 3นะครับผมนี่นะครับสินค้าเราเสาร์อาทิตย์นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แวะเข้ามาชมมาลองฟังได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับมิสเตอร์จาด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ลากันไปก่อนนะครับ